มา สวัสดีค่ะ ป๊อกปิยธิดามิถิยโรจน์นะคะ วันนี้ป๊อกจะมาลองเป็น Beauty Blogger ดูบ้าง ซึ่งจะมาดูกันว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน นอกเหนือจากการแสดง การทำอาหาร พิธีกร นะจ๊ะ ก็เป็นครั้งแรกของป๊อกอีกเช่นกัน ที่หน้าสดออกอากาศ มา วันนี้เราจะมาคุยกันแบบจริงๆกันไปเลย นี่ Neutrogena Rapid Wrinkle Repair เซตนี้นะคะ เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยและป๊อกก็เป็นคนแรกที่ได้ทดลองใช้ มาดูกันว่าดีขนาดไหน ทำไมป๊อกถึงเลือกใช้นะคะ อ่ะ เริ่มแรกนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด เช็ดหน้าให้แห้ง มาดูตัวแรกนะคะ ในเซตของ เป็น Blogger เป็น Blogger ป๊อกเป็น Blogger ป๊อกเป็น Blogger อืม อันนี้นะคะ ตัวแรกของ Neutrogena Rapid Wrinkle Repair นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มค่ะ เป็นหัวกดแบบนี้นะคะ อ่ะให้ชมดู นี่ ตัวเนื้อเซรั่มจะเป็นแบบนี้อ๋อดูเข้มข้นมากเลย สุดยอด ลงที่หน้าเลยละกัน อ่าขออีกนิดนะ เราชอบ เสร็จแล้วก็ นวดเบาๆ ต้านทานแรงโน้มถ่วง เสร็จแล้วเราก็ต้องไม่ลืมทาคอด้วยค่ะ ต้านทานแรงโน้มถ่วง ต้านทานแรงโน้มถ่วง เราจะสวย เราจะสวย มาต่อกันที่ตัว Neutrogena Rapid Wrinkle Repair นะคะ ตัวนี้เป็นตัวครีมค่ะ มีส่วนผสมของ Accelerated Retinol เอส เอ ประกอบด้วย สาม อย่างค่ะ ก็คือมี Retinol เอส เอ มี Glucose Complex แล้วก็มี Hyaluronic Acid ทั้ง สาม ตัวนี้เมื่อบวกกันแล้วมันจะกลายเป็นส่วนผสมของครีมบำรุงผิวที่สามารถเห็นผลอย่างชัดเจนค่ะ แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น เราจะมาดูกัน อุ้ยลืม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 เอาเป็น Blogger มาดูด้านใน อืม กลิ่นดีค่ะ เนื้อครีมก็เป็นแบบนี้นะคะ แตะมาให้ดูกันก่อน นี่ค่ะ โอ้โห รู้สึกเลยนะคะว่ามันชุ่มชื่น เนียนนุ่ม เนียนนุ่ม ผิวหลังมือตอนนี้จะสวยมาก เพราะว่าลองทุกผลิตภัณฑ์เลย อ่า เราก็มาแตะที่หน้ากัน นี่เป็นครั้งแรกๆเลยนะ ในรอบกี่ปีเนี่ยที่หน้าสด <laughs> สดที่สุด เห็นไหมเราก็มีริ้วรอยเป็นปกติค่ะ อย่าคิดว่าเอ้ยทำงานแบบนี้แล้วจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลย คือคนที่เขาไม่มีจริงๆมันก็มีค่ะ แต่ว่าสำหรับป๊อกเองเนี่ยก็อย่างว่าผ่านการใช้งานมานานแล้ว เราก็ต้องมีริ้วรอยบ้าง ซึ่งมันคือเรา มันคือผิวของคนปกติ คนที่เป็นคนปกติ อืม ตบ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 ให้ครีมซึมหน่อย เหมือนเดิม ย้อน ต้านทานแรงโน้มถ่วง อืม ก็นวดไป จนกว่าจะสบายใจ ไม่สบายใจสักที นวดต่อไป สบายใจขึ้นหรือยัง ก็ค่อนข้างสบายใจขึ้นแล้ว เนี่ย เห็นไหมแค่นี้เอง มีแค่ไม่กี่ขั้นตอน ลืมบอกไปว่ามีอีกตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตร fragrance free หรือว่าแบบที่ไม่มีน้ำหอมสำหรับคนที่แพ้ง่าย ดูด้านหน้าเหมือนกันเป๊ะนะคะ เอ๊ะ เราจะแยกออกได้ยังไง เอาเป็นว่าง่ายๆนะคะ ดูที่กล่องค่ะ อันนี้จะเขียนอยู่นะคะว่า fragrance free นะคะ อันนี้เป็นสูตรปกติ ซึ่งดูที่กล่องชัดเจนกว่า สำหรับการใช้นะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้คู่กันค่ะ ก็คือตัวเซรั่มและก็ตัวครีมนะคะ เพื่อการบำรุงอย่างล้ำลึกค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากได้การบำรุงที่บางเบากว่านะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวเซรั่มและตัวมอยส์เจอไรเซอร์ตัวนี้นะคะ อันนี้คือสำหรับกลางวัน หรือว่าถ้าเป็นตอนกลางคืน ก็ใช้ตัวนี้ และสำหรับ everyday look ของป๊อกนะคะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆเป็นคนแต่งหน้าน้อยมาก เพราะว่าธรรมดาเวลาเราทำงานเนี่ยมันต้องแต่งหน้าเยอะอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราอยู่บ้านหรือว่าออกไปซื้อของนิดๆหน่อยๆของเราเนี่ย เราก็เลยเลือกที่จะไม่แต่งอะไรเยอะมาก ก็รู้สึกว่าถ้าแต่งหน้าน้อยๆมันดูอ่อนเยาว์กว่านะ หรือเปล่า มีแค่นี้เองค่ะ ป๊อกใช้ติ้นนะคะ แล้วก็ลงแป้งฝุ่นค่ะ ปัดแป้งออก อ่ะ เสร็จแล้วก็ปัดแป้งที่คิ้วออก เสร็จแล้ว จริงๆ แต่งเป็นแค่นี้ เป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าเยอะค่ะ ก็แค่ให้รู้สึกว่ามีแค่แป้งนวลๆ แล้วก็มีอ่ะแก้มที่บ่มแดดเล็กน้อย จบแล้ว อ่ะ อ๋อลืม อ่ะอ่ะโอเค โอเค ด้วยคำทาปากสักนิดหนึ่ง ใช้ตัวเดิมเลยค่ะ แตะปากนิดนึง เวลาจะทาปากเยอะๆ ค่อยเวลาตอนที่ไปทำงาน อันนั้นค่อยจัดเต็ม เสร็จแล้ว go หาซื้อได้แล้วที่วัตสัน